เหรอลองร้องเพลงหน่อยสิ
ขอไข
กอ เอากอไก่ก่อนสิ
่
กอไก่ในสวนบ้านฉัน
ไม่ใช่กอไก่ ในสวนบ้านฉัน ในหัวใจ
เออ แล้วขอไข่เมื่อไหรจะมา รอขอไข่อยู่นะเนี่ย
ขอไข่ห้าห้าโมงขอไข่เดินมาแล้ว
<laughs>
บ้านของของกอไก่เก้าอัง
อ่า แล้วแล้วขอขวดอ่ะ
อะไร
ขอขวดด้วย
ขอขวดยังไม่มานอนตื่นสายอยู่เลย
อ้าว แล้วจะร้องเพลงได้ยังไงอ่ะขอขวดก็ไม่มามาแต่กอไก่กับขอไข่
เก้าเก้าเก้าให้ให้สัก เก้าโมงเดี๋ยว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 ขอขวดก็มา
เหรอ
ตอนตอนนั้นยังเช้าเช้าแล้วก็นอนหลับอยู่เลย
ใครหลับ
ขอขวด แล้วก็แล้วก็กอไก่แล้วก็ขอไข่
อืม
มีมีมีการสิงทอนกฮูกกระหมกเลยอะ
เหรอ
นอนกระหมกกันเลยอะ
แล้ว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 คอควายตื่นยัง
พอยังเลย
อ้าว คอคนอ่ะ
ยัง
เอ้าแล้วใครจะไปไถนา
เอ่อ มีมีมีแต่กอไก่กับขอไข่
เอาละ
นะ
กอไก่ไปไถนาเหรอ
กอไก่ยัง
ตายแล้ว เหนื่อยนะ
กอไก่กำลังไปกินอาหารของควายตั้งนั้น
เหรอ <laughs>
แล้วก็แล้วก็ควายก็ตื่นขึ้นมา
เอาตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้
อ๋อตื่นไปทำอะไร
ว ตื่นตื่นตื่นไปกินข้าวแล้ว
อ๋อเอาไม่แปรงฟันเหรอ
เอ่อ ควายยังไม่แปลฟังอ่านหนังสือเสร็จก่อน
อ่านหนังสือเสร็จก่อน ตื่นมาอ่านหนังสือแล้วก็กินข้าวเลย ไม่แปรงฟันเหรอ
เออยัง
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะแปรงอ่ะ
เก้าก็ให้สักสิบโมง
อ๋อตื่นเก้าโมงสิบโมงค่อยแปรงค่อยค่อยแปรงฟัน
อ่า
อ๋อ แล้วแล้วชอช้างชอช้าง
ทอช้างทอช้างยังไม่ตื่นเลยอ่ะ
ทำไมไม่วิ่งหนีเหรอ
ยังเลย
เอ้าชอช้างวิ่งหนีไง
ทอช้างยังไม่วิ่งหนีไปเดินเดินไปหาซอโซ่อยู่เลย
อ้าวตรงไหนเมื่อกี้บอกหลับ ลืมไปหาโซโซ่ทำไม
ก็ก็เขา
เดี๋ยวโซโซ่ตีนะ
ก็เขาไปหาซอโซ่ซอโซ่
โซโซ่ล่ามตีไง
ซอโซ่ซอโซ่ไม่ตีเขาหรอกนะเพราะว่าเขามีโบอยู่เลย
อ๋อ เอาเหรอมีโบด้วยเหรอ
เขา เขาเป็นคนผู้หญิง
อ๋อเป็นผู้หญิงซอซอโซ่เป็นผู้หญิงเหรอ
ซอโซ่เป็นผู้หญิงไปแล้ว
อ่า
เพราะว่าเขาแต่งหน้ามา
ชอเชออะ
ชอเชอก็เป็นผู้หญิงแล้ว
ชอเชอคู่กรรม
อืม
แล้วยอผู้หญิงนี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
เออเป็นคนผู้หญิง
เอาเหรอ
ใส่โบเหมือนกันแล้วก็ทาลิปด้วย
ใส่โบ ตอประตักอะ
ทาลิปเหมือนที่
ตอประตักตอประตัก
ที่ ที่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 
ตอประตักตื่นยัง
ฮะ อะไรนะ
ตอประตักตื่นหรือยัง
เอ่อตอนประจักษ์กำลังอาบน้ำอยู่เลย
เอาเหรอแล้วดอชดา
โดยฉันได้ยังไม่อาบน้ำนอนอยู่เลยอ่ะ
นอนอยู่เลย
นอนกลางวันอยู่เลยอ่ะ
นอนกลางวันเลยเหรอ
นอนกลางวันแล้วก็ทำการบ้าน
ทำนอนแล้วทำการบ้านได้ไง
ทำการบ้านนอนหลับอยู่
เอาโนบิตะชัดๆเลยนั่นน่ะนอนหลับแล้วทำการบ้านได้ด้วย
นอนหลับแล้วก็เขาตื่นมาทำการบ้านแล้วก็แปรงฟันให้
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วก็แล้วก็ไป
ไปนอน
ไปอาบน้ำ
เอาไปอาบอาบแปรงฟันแล้วอาบน้ำอ๋อ
แล้วก็
ตัว
แล้วก็เดินเดินไปหาเดินไปหากอไก่กับกับกับขอไข่
โหไกลเลยนะ บ้านอยู่ห่างกันไม่ใช่เหรอ
เอ่อบ้านบ้านขอไข่อยู่อยู่ใกล้ใกล้ ใกล้ขอไข่
แล้วบ้านขอไข่ก็อยู่ใกล้ขอไข่
อืม
อืม
แล้วก็
ทอมุนโทล่ะทอมุนโททอมุนโท ทอมุนโทเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ฮะ
ทอมุนโทเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงอยู
รู้ได้ไง
่ ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
<laughs>
ไอหัวใจเนี่ย
ฮะ ฮะแล้ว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  ถอฐานนะถอฐานหายไปไหนละ
ถอถางถอถางถอถางกำลัง
ถอฐานเข้าไปลอง
เอ่อถอถางถอถางกำลังไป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 ซื้อขนมอยู่เลย
เหรอ
ไปซื้อขนมเขาแปรงฟังอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
เออแล้วก็ไปซื้อขนมซื้อที่ไหนคะ
ซื้อที่ซื้อที่ตลาด
ตลาดอะไร
ตลาดปลาไทย
<laughs> เออแล้วตัวอะไร
อืมอืม
อ๋อใช่ใช่ใช่
อะไร
ทอผู้เฒ่าอ่ะ
อ๋อหลวงพ่อท่านเนี่ย
ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่าไม่มอง
อีนอนเองไม่มอ
<laughs> เอาเหรอแล้วทอผู้เฒ่าทำอะไรอ่ะ
ง ฮะ
ทอผู้เฒ่าอะไร
แต่อะไรไม่รู้
ฮะทอมุนโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่า
เนยย่อง
เออไม่ใช่เดือท้องป่องเหรอ
<laughs> ตลก
เออ เออ นอนเนนตุ๊บป่อง
นอนเองไม่มอง
อ๋อ ดอเด็กอะไร
นอนเด็กอะ
ดอเด็กตื่นสาย นี่ไงดอเด็กตื่นสาย
ไม่ใช่
<laughs> เนี่ยดอเด็กตื่นสาย
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอดอเด็กอะไร ฮะดอเด็กรณรงค์ ฮะ อ๋อดอ
นอนเด็ก
ดอเด็กคอสช
เดินดิน เดินติดเนื้อเดียว
อะไรนะ เราเด็กนิดเดียว
เดินติดเนื้อเดียว
อ่า ต่อเต่า
ต่อเต่าก็ต้องหลังตุง
ต่อเต่าฟักข้าว
ต่อเต่าหลังตุงเหม็นด้วย
ต่อเต่าหลังตรงเหม็นด้วยวะ <laughs> ถอ
ต่อเต่าไปเดินเล่นโอย
ถอ ถอถุง ถอถุงแบกของเล่น
ถอถุงแบบโค้ง
ทอทหารอะไรทอทหาร
เออเจ้า
ทหารยืนตรง
ตอละหังอดเธอ
เอาเหรอ นึกว่ายืนตรงยืนตรงเคารพธงชาติไง ทอธงประเทศไทย
ตาเท ทอดงอะไรหน้าหนูนี่
ทอ ทอ ทอธงเคารพธงชาติ
ทอดงดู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 
ประเทศไทย เอาร้องเพลงชาติดิ
ตัวจะใหญ่ ตัวจะ มาใจกันใครจะเรื่อง อยู่
มุดอะไรเนี่ย
ได้ ได้เลย
ไม่เห็นตาเลย อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อ่า นอนหนูอะไรนอนหนู
อะไรวะไอ้หนุ่ย
นอนหนูไล่โดเรมอนเหรอ
นอหนูหมู
นอนหนูงูงูเขียว นอนหนูงูใหญ่ บอใบ
นอหนู
บอ
ใหญ่มาก
บอบอใบไม้กินอร่อย
บอเป็นแม่ดูดู
ปอปลา
ปอปาตากู
ตาห้อย
ปอปาตาโก
อ่า
กลม
ตอปลาตากลมๆผอผึ้งน้ำหวาน
ขอพึ่งใจน้ำหวานกินอร่อยหวานเจี๊ยบชื่นใจ
<laughs> ฝอฝาอะไร
บดฝา
ฝอฝาปิดหม้อ
ฝอฝาแบบคง
โอ้ ฝอฝาแบกคน เดี๋ยวที่สองมันจะจิ้มตาปะ
ก็หาเกิดตรง
เอ้าพอทหารผ่านไปแล้ว ฝอฝาแล้ว พอพาน
ทอทหารอกทง
พอพานอดทน
ทอทหารอกทง
ฟอฟันคนนิยม
ฟอ
<laughs> ฟอฟันขาวจัง
ทอทง
ฟออ้อฟอฟันไม่แปรงเนี่ยฟอฟันไม่แปรง
ฟอฟางขาวหมูเจีย
อะไรครับ
<laughs> อะไรเข็มปักได้ป๊าป๊า
โอ้ ย
อะไรเข็มปักพุงป๊าป๊า
ไหน ไหนไหนให้อามาสอนดิสอนกอไก่นี่ให้อามาสอนกอไก่หน่อย ให้อามาสอนกอไก่หน่อย เอาไหม อ่ะ ให้อามาท่องนี่กอเอ๋กอไก่ ท่องสิ
เออเอ๋ยกอไก่กอไก่นายยาวขอกลัวของเราคอควายเข้านา คอกงสิงขังคอละกังบ้านฝา งองูใจกล้า จอจานใจดีจะจีนจีดังชอช้างวิ่งหนี จะเจอยามดีชอกะเชอคือกัง
อ่ะจะหลับแล้วจะหลับแล้วจะหลับแล้วต่อไปต่อไป
และผู้หญิงเจอตาจอจะยาง เขียนปัญญาปะจากหญิงหัง จะจางเข้ามายอนยอมุนโจหน้าขาวจอผู้เจ้าเดินย่อง นอนเนนไม่มอง
โอ้ย
เดินเด็กต้องนี้มอง เตอตาหลัง
โอ้โห
ตาถุงแดง
เจ็บ
เตอทหารเออ ดึง มี เนื้ออะไร
โอ้ย เจ็บ เจ็บไม่เอาไม่เอา เจ็บอ่ะ ไม่ตีแล้วไม่ตีแล้ว เดี๋ยวป้าโกรธนะไม่เอา
อะไรก็ตบเด่นดิ
เออนี่ไงตบตัวเอง
ดูแต่เอ็นเอ็นเอ็นดี แลนแลน แลนแลน
แรงอะไร
แลนแลน